สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูแนนเช่นเคยกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับในวันนี้นะคะ ก็เราจะกลับมาทบทวนนะคะ กับบทเรียนที่ได้เคยเรียนไปแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องร่างกายของเรา ค่ะ เรื่องที่เราจะมาทบทวนกันก็คือ เรื่องอาหาร สารอาหาร และพลังงาน ค่ะ มาดูหัวข้อที่ 1.1 นะคะ ประเภทของสารอาหารที่พบในอาหารนะคะ ซึ่งเรานะคะต้องการอาหารเพื่อช่วยในการดำรงชีวิต อาหารที่เรารับประทานเข้าไปก็จะมีสารอาหารเป็นองค์ประกอบ ซึ่งสารอาหารแต่ละชนิดเนี่ยจะได้จากอาหารที่แตกต่างกันดังนี้ ค่ะ สารอาหารนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือโปรตีน จะพบมากในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆนะคะ ประเภทที่ 2 คาร์โบไฮเดรตนะคะ พบมากในอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาล ประเภทที่ 3 นะคะ เกลือแร่นะคะ พบมากในผักนะคะต่างๆ ประเภทที่ 4 วิตามินนะคะ พบมากในผักและผลไม้นะคะ ประเภทที่ 5 ไขมัน พบมากในไขมันและน้ำมันนะคะ ที่ได้จากพืชและสัตว์ และประเภทที่ 6 ก็คือน้ำค่ะ เราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะ เมนูอาหาร ซึ่งแต่ละเมนูอาหารเนี่ย เราก็จะมาดูว่าพบสารอาหารประเภทอะไรบ้างนะคะ มาดูเมนูแรกเลยก็คือ ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ นักเรียนหลายๆคนเนี่ยคงทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ในเฉพาะช่วงเช้าเนาะ ทีนี้ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ สารอาหารแรกเลยก็คือ โปรตีน โปรตีนได้จากเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ในที่นี้ก็คือไก่ ถูกไหมคะ นอกจากโปรตีนแล้วก็จะพบอะไรอีก คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็ได้จากข้าวเหนียวแล้วก็แป้งนะคะ วิตามินกับเกลือแร่ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไขมันได้จากอะไรบ้าง ได้จาก หนังไก่นะคะ ไขมันจากหนังไก่แล้วก็น้ำมันนะคะ ที่ใช้ในการทอดไก่ ต่อมา น้ำ สารอาหารประเภทน้ำได้จากอะไร ได้จากไก่ ข้าวเหนียว แล้วก็แป้ง เพราะว่า แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบ สรุปได้ว่าข้าวเหนียวไก่ทอด เรารับประทานเข้าไปได้สารอาหารครบทั้ง 6 ประเภทไหม ไม่นะคะ ได้แค่ 4 ประเภท ขาดอีก 2 ประเภทก็คือวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะ ค่ะ เมนูต่อมานะคะ ก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะ ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตเลยนะคะ สารอาหารที่พบในส้มตำปูปลาร้ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือโปรตีนได้จากปลาร้า ปู ถั่วลิสง แล้วก็น้ำปลานะคะ สารอาหารอย่างที่ 2 คาร์โบไฮเดรตก็ได้จากกระเทียม น้ำตาลปี๊บนะคะ อย่างที่ 3 เกลือแร่ก็ได้จากมะเขือเทศนะคะพริกมะนาวถั่วฝักยาวนะคะ หรือว่าบางบ้านเขาก็จะใส่แครอทด้วยนะคะ ได้เหมือนกัน ต่อมาวิตามินนะคะ ก็ได้จากมะเขือเทศพริกนะคะ มะนาวแล้วก็ถั่วฝักยาวเหมือนกัน ส้มตำปูปลาร้านะคะ ให้ไขมันไหมไม่มีนะคะ ไม่มีไขมัน แล้วก็ลำดับสุดท้ายก็คือน้ำก็ได้จากปลาร้าปูนะคะถั่วลิสงน้ำปลากระเทียมน้ำตาลปี๊บมะเขือเทศพริกมะนาวถั่วฝักยาวนะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบ ซึ่งสรุปได้ว่าเมนูส้มตำปูปลาร้าให้สารอาหารครบทั้ง 6 ประเภทไหมไม่นะคะ ขาดแค่ ไขมันอย่างเดียวนะคะ ค่ะ เมนูต่อมานะคะก็จะเป็นโจ๊กหมูใส่ไข่นะคะ สารอาหารที่พบมีอะไรบ้าง ก็จะมีโปรตีนที่ได้จากหมูแล้วก็ไข่ไก่ ต่อมาคาร์โบไฮเดรตก็ได้จากข้าวนะคะ ได้จากพริกไทยแล้วก็ขิงนะคะ เกลือแร่ได้จากผักชีต้นหอมนะคะ วิตามินก็เหมือนกันนะคะ ได้จากผักชี นะคะ ต้นหอมนะคะ ต่อมาไขมันได้จากอะไร ได้จาก อะไรเอ่ย ได้จากอะไรคะ ได้จาก ไขมันที่มาจากหมูนะคะ น้ำก็ได้จาก หมู ไข่ ข้าวนะคะ พริกไทย ขิง ผักชีนะคะ ต้นหอมนะคะ พวกนี้นะคะก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบ สรุปได้ว่าโจ๊กหมูใส่ไข่ให้สารอาหารครบทั้ง 6 ประเภทไหม ให้สารอาหารครบทั้ง 6 ประเภทนะคะ ตัวอย่างนะคะ เมนูต่อมาก็จะเป็นข้าวผัดกุ้งนะคะ สารอาหารที่พบในข้าวผัดกุ้งนะคะ อย่างแรกโปรตีนนะคะ ก็ได้จากกุ้ง แล้วก็ไข่ คาร์โบไฮเดรตได้จากอะไรคะ ได้จากข้าวนะคะ เกลือแร่ก็ได้จาก ผักคะน้า แครอท มะเขือเทศ แตงกวานะคะ ต้นหอม แล้วก็มะนาว วิตามินนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้จากผักคะน้า แครอท มะเขือเทศ แตงกวา ต้นหอม แล้วก็มะนาว ต่อมาไขมันได้จากอะไร ได้จากน้ำมันนะคะ ที่ใช้ผัด และลำดับสุดท้ายก็คือน้ำนะคะ ก็ได้จากข้าวกุ้ง ไข่ ผักคะน้า แครอทนะคะ มะเขือเทศ แตงกวา แล้วก็ต้นหอม แล้วก็มะนาวนะคะ ซึ่งพวกนี้ก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบ สรุปข้าวผัดกุ้งนะคะ ให้สารอาหารครบทั้ง 6 ประเภท ค่ะ มาดูการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 27 ถึงหน้า 29 การบ้านจะมีทั้งหมด 2 ข้อ คือข้อ 2 แล้วก็ข้อ 3 เดี๋ยวครูจะมาอธิบายนะคะ ข้อ 2 นะคะ เขาจะมีภาพเมนูอาหารมาให้ แล้วก็ให้เราเลือกนะคะ ว่าสารอาหารที่พบในเมนูอาหารนี้มีอะไรบ้าง ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกนะคะ ลงใน แบบฝึกหัดข้อที่ 2.1 นะคะ ต่อมาข้อที่ 2.2 เนี่ยเขาถามว่าสารอาหารนะคะ แต่ละประเภทเนี่ยที่พบในข้าวผัดกุ้งนะคะ พบสารอาหารประเภทอะไรบ้าง แต่ละหัวข้อโปรตีนพบอะไรบ้างอ่ะเช่นพบกุ้งกับไข่ นักเรียนก็ใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ วงกลมไปที่กุ้งแล้วก็ไข่ คาร์โบไฮเดรตพบ ไหมพบก็คือได้จากข้าว นักเรียนก็ใช้ปากกาน้ำเงินนะคะ วงไปให้เรียบร้อย การบ้านมีทั้งหมด 2 ข้อนะคะ ก็คือข้อที่ 2 แล้วก็ข้อที่ 3 คุณครูหวังว่านะคะ นักเรียนจะทำให้ เรียบร้อยแล้วก็ส่งงานคุณครูทุกท่านตรงต่อเวลานะคะ สำหรับในครั้งต่อไปนะคะ เราก็ยังจะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอาหาร สารอาหารและพลังงานอยู่นะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย